เห็นไหมล่ะบวชมีอะไรบ้างล่ะข้าวัวข้าควายก้า,าหมูลองกู้กู้บวชที่หกเจ็ดวันก็สืขคาลาเพศแล้วคุ้มกันไหมล่ะบวชไม่มีความศรัทธาบวชตามประเพณีคุ้มกันไหมหมูกี่ตัวล่ะนับขนมันนั่นไปตกนรกนับขนมันนั่นละบัวก,กี่ตัวล่ะนับขนมันนั่นพวกเป็ดพวกห่านกี่ตัวล่ะก็นับไปที่ตกนรกกี่ครั้งล่ะ มันไม่คุ้มกันทุนหายกําไรหมดเห็นไหมล่ะหลวงปู่มั่นภูดิสโตเตศถึงทุนหายกําไรหมดนี่แบบนี้มันนี่ประโยชน์ใดๆในการลงทุนทําบาปเข้าสู่แล้วไอ้ทําบาปแล้วบอกว่าทําบุญนี่บุญนะบุญบวชนะแต่ข่าสัตว์ตัดชีวิตลองกูกกกู่นี่บุญกระถินนะข่าสัตว์ตัดชีวิตลองกูกกุกู่เออพระป่านะข่าสัต์ดชีวิตลองกูกบุญเหรอนี่บุญพระเวทนะ ก็เห็นไหมล่ะจะตายไปเท่าไหร่ล่ะบุญบ้างไฟนะนบาปบ,บ้องไฟบาปบ,บวชบาปกระถินบาบปภราป่ากลับกันซะเป็นอย่างนี้ถูกต้องดีงามตามทางโลกที่ต้องการคือถูกต้องดีงามทางโลกเขาคขาว่าดีว่างามแต่ทางธรรมมันไม่ได,ดีไม่งามที่นั่นทางธรรมกลับเป็นสิ่งที่แสรงทำบุญกลับได้บาปพวกเราใช้คำผิดบุญบวช น่าจะใช้คำว่าบาปบวชหรือบวชเอาบาปนี่บุญกระถินน่าจะใช้คำว่าบาปกระถินหรือกระถินบาปกระถินเนา่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ข้าววัวข้าควายข้า,ขาหมูล,ลองอู่กู้กูนั่นน่าจะบอกว่าเนี่ยบาปบ,บ,บาปปีใหม่บาปขึ้นบ้านใหม่ดอเขาใจยังเดี๋ยวนี้มันมีเตบลักษณะนี้แล้วจะเอาบุญมาจากไหนลวงปู่จะถาม อย่าลืมว่าหลวงปู่ไปเที่ยวนระกเที่ยวสวรรค์ตั้งแต่เป็นคาราวาสนะรู้เห็นนระกสวรรค์ตั้งแต่เป็นคาราวาสนนมีแต่พระกระบบาสุลิกาตกดิ้นกระเดวกด็ว